Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ มาพบกับครูแป้งรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันเรื่อง How do you feel ซึ่งเรื่องนี้ครูได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแบบฝึกท้ายคลิป ให้ทำเฉพาะคนที่ยังไม่ทำนะคะ เป็นการเคลียร์งานที่ค้างส่งครูค่ะสำหรับนักเรียนคนใดที่ทำแล้วไม่ต้องทำอีกนะคะ แค่ทำความเข้าใจทบทวนความรู้ที่ได้รับจากคลิปไปพร้อมกับครู และก็เตรียมตัวสอบค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ ตรงตามตัวชี้วัดต หนึ่งจุดสอง ป สี่ทับห้า เป็นการพูดแสดงความรู้สึกของตนเองเกี่ยวกับเรื่องต่างๆใกล้ตัว และกิจกรรมต่างๆตามแบบที่ฟังนะคะ ทีนี้มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ How do you feel คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง เวลาเราตอบนะคะ ให้เราตอบว่า I feel แล้วก็ตามด้วยความรู้สึกนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ How do you feel จากภาพจะเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะตอบว่า I feel lonely ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ อ่า How do you feel จากภาพเด็กผู้หญิงคนนี้รู้สึกสับสนนะคะ ก็จะตอบว่า I feel confused. How do you feel เห็นสีหน้าเด็กผู้ชายแล้วบ่งบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้แสดงอาการที่เบื่อนะคะ รู้สึกเบื่อ เราก็จะตอบได้ว่า I feel bored. ต่อมาค่ะ How do you feel เด็กผู้หญิงคนนี้หลับคาหนังสือ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้ว่า I feel lazy ฉันรู้สึกขี้เกียจนะคะ ต่อมาค่ะ How do you feel จากสภาพของผู้ชายคนนี้ดูออกเลยว่าเขาโกรธมาก โกรธจนขึ้นควันเลยนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่า I feel angry.
ต่อมาค่ะ ถ้าเราจะถามเขาผู้ชาย ผู้ชายแค่คนเดียวนะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก how do you feel เป็น how does he feel นะคะ ถ้าเป็นประธานเป็น he she it ให้เราใช้ does แทน do นะคะ ทีนี้ how does he feel แปลว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้าง เวลาจะตอบก็ตอบว่า he feel แล้วก็ตามด้วยความรู้สึกนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ จากภาพนะคะ how does he feel เขารู้สึกอย่างไร ดูจากภาพก็รู้ว่าเขารู้สึกหิวนะคะ เวลาเราตอบเราก็จะตอบได้ว่า he feel hungry นะคะ he feel hungry นะคะ ต่อมาค่ะ how does he feel จากภาพผู้ชายคนนี้เศร้า เศร้าเป็นอย่างมาก น้ำตาก็ไหล เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้ว่า he feels sad. How does he feel? ผู้ชายคนนี้ดูจากภาพก็รู้ว่าเขารู้สึกหวาดกลัวใช่ไหมคะ เราก็สามารถตอบได้ว่า he feels fear. อ่า ทีนี้ถ้าเราจะถามผู้หญิงบ้าง ผู้หญิงแค่คนเดียวนะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก he มาเป็น she โดยเราใช้โครงสร้างประโยคเหมือนเดิมก็คือ how does she feel นะคะ หล่อนรู้สึกอย่างไรบ้าง เวลาตอบเราก็ตอบว่า she feel แล้วก็ตามด้วยความรู้สึกนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ How does she feel? ผู้หญิงคนนี้รู้สึกสติแตกไปเลยใช่ไหมคะ เป็นรู้สึกว่าบ้าคลั่งไปเลย เราก็จะตอบได้ว่า she feel mad นะคะ บ้าคลั่ง How does she feel? อ่า ผู้หญิงคนนี้ถือผลการเรียนแล้วก็ได้ A เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่า she feel great หล่อนดีใจนะคะ หล่อนรู้สึกดีใจ ต่อมาค่ะ How does she feel? อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้รู้สึกตื่นเต้น เราก็จะตอบได้ว่า she feel excited นะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะถามว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนจาก she มาเป็น they นะคะ และเราก็เปลี่ยนจาก does มาเป็น do นะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่า do จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ นั่นก็คือ I you we they นะคะ บุคคลหลายคนมากกว่า หนึ่ง ขึ้นไป สอง ขึ้นไป ก็คือใช้ของ do ก็คือประธานที่เป็นพหูพจน์ แต่ถ้า does เราจะใช้กับประธานแค่คนเดียวก็คืออ่า he she it แล้วก็บุคคลแค่คนเดียวนะคะ สัตว์แค่ตัวเดียว ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มีแค่หนึ่ง อันนี้เราจะใช้ does เพราะว่าเป็นเอกพจน์นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ How do they feel? พวกเขารู้สึกอย่างไรบ้าง เวลาถามด้วย they เวลาเราตอบเราก็ตอบ they ค่ะ ก็ตอบว่า they feel แล้วก็ตามด้วยความรู้สึกนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ How do they feel? จากภาพพวกเขารู้สึกแบบเป็นกังวลใช่ไหมคะ พอเป็นกังวลเราก็จะตอบได้ว่า they feel worried. How do they feel? จากภาพสองคนนี้รู้สึกแบบง่วงง่วงนอนอย่างมากเลยเห็นไหมคะ หาวกันทั้งคู่เลย เราก็จะตอบได้ว่า they feel sleepy. อ่าแล้วก็จากภาพนะคะ How do they feel? สองคนนี้เห็นไหมคะว่าเขาจะสนใจตั้งใจใจจดใจจ่ออยู่กับหน้าจอเห็นไหมคะ มีความสนใจเราก็จะตอบได้ว่า they feel interest นะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน กฎการจำง่ายนิดเดียวนะคะอ่าทีนี้มาสรุปกฎการจำในเรื่องของ how do you feel กันนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าถ้าถาม you นักเรียนต้องตอบ I ถ้าถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถาม they ตอบ they นะคะ ไม่ยากเลย นักเรียนจำแค่นี้ นักเรียนก็สามารถที่จะทำแบบฝึกได้และนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายเลยนะคะอ่าท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ See you next time. บ๊ายบาย.